สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่าวันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง My Love เรื่องราวของหนุ่มสุดห่วยที่เกิดไปหลงรักนักเรียนสาวเด็กใหม่เข้า และนักเรียนสาวคนนั้นก็ดันเกิดเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆทั้งโรงเรียน เขาเลยต้องแย่งชิงสาวคนนั้นมาครอบครองให้ได้ แต่สุดท้ายก็มีเรื่องที่ทำให้เขากับสาวคนนั้นต้องแยกจากกันไป แต่หนุ่มห่วยก็ยังไม่เลิกคลั่งรัก รู้ว่านักเรียนสาวอยู่ที่ไหนก็ตามไปเรียนที่นั่น ยอมเรียนซ้ำชั้นเพื่อที่จะสอบเข้ามหาลัยที่เดียวกัน สุดท้ายหญิงสาวคนนั้นดันมีแฟนซะแล้ว หนุ่มห่วยจะจีบหญิงสาวติดไหม และเรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่พ่อหนุ่มหน้าใสคนนี้เขาชื่อว่าโจเซียวฉี เป็นครูสอนว่ายน้ำ โจได้รับจดหมายจากโยยงชือ โจเห็นแค่ชื่อคนส่งก็ทำให้นั่งคิดย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เขาอายุ 16-17 โจเป็นนักกีฬาว่ายน้ำประจำโรงเรียนที่ไม่เคยได้แชมป์อะไรกับเขาเลย เรียนก็ไม่เอาไหน แถมยังมีเพื่อนอย่างจางฟางที่คอยสนับสนุนความเกเรของเขาอีกด้วย และพ่อชุดแดงแรงทิ่มตาคนนี้เขาก็คือจางฟางนั่นเอง วันหนึ่งโจก็ใช้ชีวิตแบบเด็กเกเรคนหนึ่งที่มีเรื่องต่อยตีกับเพื่อนที่โรงเรียน จนเขาได้มาเจอกับสาวน้อยน่ารักที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ เธอก็คือโยยงฉือนั่นเอง โจพอเห็นโยยงฉือก็ถึงกับตาค้างปากเหวอลืมเลยว่าโดนบาทาอยู่ ในห้องพักครูโจกำลังโดนครูชี้บ่นอยู่ และก็จะโทรฟ้องแม่ของโจ สักพักโยยงฉือก็เข้ามารายงานตัวกับครูเฉิน โจมันก็เอาแต่ยืนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่คนเดียว พอครูเฉินเผลอมันก็ฉีกหน้ากระดาษที่เป็นเบอร์โทรของแม่ออกไป โยยงฉือที่เห็นเข้าก็รู้สึกไม่ถูกชะตากับผู้ชายคนนี้เลย พอครูเฉินเดินออกไปหาผอ.โจมันก็รีบเข้าไปทักทายถามชื่อโยยงฉือทันที พอรู้ชื่อมันก็ทำท่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าชื่อแปลว่าสระว่ายน้ำและเขาก็เป็นนักกีฬาว่ายน้ำอะไรจะบังเอิญขนาดนั้น แต่โยยงฉือดูไม่ค่อยหือค่อยอือกับตาโจสักเท่าไหร่ หลังจากนั้นโยยงฉือก็กลายเป็นสาวที่ถูกผู้ชายเกือบทั้งโรงเรียนจับตามอง แต่โจก็จะคอยกันท่าอยู่ตลอดเวลา ไม่เว้นแม้แต่พ่อฉลามกัปตันทีมว่ายน้ำของโรงเรียนที่ทั้งเรียนดีกีฬาเด่นก็มาตกหลุมรักโยยงฉือกับเขาด้วย พอฉลามมาถึงก็เล่นใหญ่เอาถ้วยรางวัลมาให้โยยงฉือ แต่โยยงฉือก็ไม่สนใจ ต่อว่าฉลามไปบอกไม่ให้มายุ่ง แถมยังหันมาชวนโจให้ไปด้วยกันอีกด้วย โยยงฉือชวนให้โดดเรียนไปด้วยกัน แล้วก็บอกว่าจะพาไปที่สวนป่า และสวนป่าของคนแถวนั้นก็คือที่ที่หนุ่มสาวจะพากันไปพอดรัก โจมันก็เอาแต่ยิ้มหวานยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เขินอายอยู่แบบนั้น ที่โยยงฉือชวนไปที่สวนป่า โจก็ว่ามันเร็วไปที่จะไปที่นั่น โยยงฉือก็ถึงกับงง แล้วก็บอกว่าสวนป่าที่เขาจะพามาคือร้านปิ้งย่าง คิดว่าจะพาไปที่ไหน โจก็ถึงกับหน้าแตกหมอไม่รับเย็บกันเลยทีเดียว ทั้งสองคนก็พากันมานั่งกินปิ้งย่างแล้วก็ชวนกันคุยกันไปเรื่อย ในโรงเรียนฉลามมันก็ยังตามโยยงฉือไม่เลิก โจเห็นก็ยอมไม่ได้เข้าไปจัดการจนตัวเองโดนลุมทันที วันต่อมาโจก็มานั่งกินปิ้งย่างกับโยยงชือที่ร้านเดิมด้วย สภาพหน้าเละเทะไปหมด โจบอกให้โยยงชือแกล้งบอกฉลามไปว่าเราคบกัน ฉลามจะได้ไม่มายุ่งวุ่นวายอีก โยยงชือก็ต่อว่าโจเรื่องที่ชอบไปมีเรื่องชกต่อย เธอไม่ชอบคนที่ชอบมีเรื่อง สักพักฉลามกับลูกกระจอกมันก็พากันเดินเข้ามาอีกแล้ว โจก็รีบกระซิบบอกโยยงชือใหญ่ว่าถ้าบอกฉลามไปว่าเราคบกัน เขาสัญญาว่าจะไม่มีเรื่องอีก พอฉลามเดินเข้ามาถึงกำลังจะหาเรื่องโจ โยยงชือก็ลุกขึ้นไปบอกว่าให้เลิกยุ่งกับเธอได้แล้ว ตอนนี้เธอกับโจกำลังคบกันอยู่ทำเอาฉลามถึงกับล้มทั้งยืนกันเลยทีเดียว วันต่อมาตอนพักโจก็รีบเอาอาหารกลางวันที่เขาเตรียมไว้มาให้โยยงชือ นั่งคุยนั่งกินกันสองคน นั่งกันอยู่ดีๆ ไอ้ฉลามมันก็เอาอีกแล้ว เดินเข้ามาเขวี้ยงนมใส่โจ โจก็ทำเป็นไม่สนใจหันไปเช็ดหน้าให้โยยงชือ แล้วก็ลุกไปถามฉลามว่าคิดว่าใครเก่งกว่าเขา พอฉลามกับลูกน้องอีกคนยกมือ โจก็ไม่สู้บอกว่าเขายอมเก่งเป็นอันดับ 3 ก็ได้ เพราะว่าจะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับโยยงชือนั่นเองว่าจะไม่มีเรื่อง และฉลามก็ท้าให้โจมาแข่งขันว่ายน้ำกับเขา ถ้าโจชนะเขาจะเลิกยุ่งกับโยยงชือทันที แต่ถ้าโจแพ้โยยงชือต้องเขียนติดที่หลังว่ารักฉลามเดินทั่วโรงเรียน โจก็ถึงกับเงียบไปเลยเพราะว่ากลัวตัวเองจะแพ้ แต่อยู่ๆโยยงชือก็บอกว่าตกลง แล้วก็บอกกับโจว่าให้ตั้งใจซ้อมนะ โจถึงกับมีพละกำลังขึ้นมาเลย หลังจากนั้นโจก็เอาแต่ฝึกว่ายน้ำอย่างแข็งขัน ให้จางฟางมาคอยเป็นโค้ชให้ ซ้อมทุกที่ทุกเวลาโดยมีโยยงชือคอยให้กำลังใจ ช่วงบ่ายโจกับโยยงชือก็พากันโดดเรียนมาที่ร้านปิ้งย่างอีกแล้ว แต่ร้านดันปิดเพราะว่าเจ้าของร้านไปกินเลี้ยงครบรอบแต่งงาน 15 ปี ทั้งสองคนก็เลยมานั่งเซ็งแล้วก็คุยกันว่าอีก 15 ปีข้างหน้าเราจะทำอะไรกันอยู่ อนาคตโยยงชือบอกว่าเธอชอบวาดรูปก็เลยอยากเป็นดีไซเนอร์ นั่งคุยกันได้สักพักคู่เชิญก็เข้ามาเจอ ก็เลยพากันวิ่งหนีกระเจิงหลบฝนมาที่บ้านของโจ โยยงชือก็ซนเดินดูห้องโจไปเรื่อย โจก็ชวนโยยงชือดูหนังด้วยกันแล้วก็รีบวิ่งไปหยิบน้ำ ระหว่างนั้นเองโยยงชือก็เดินหาหนัง จนไปเจอกล่องหนังเรื่องห้วงอวกาศลึกลับ โยยงชือสนใจเรื่องนี้ก็เลยหยิบออกมา โจที่กลับเข้ามาเห็นก็รีบมาแย่งใหญ่บอกว่าเรื่องนี้ดูไม่ได้ ดึงกันไปดึงกันมาจนแผ่นซีดีข้างในร่วงลงมาเต็มไปหมด แล้วมันก็คือแผ่นซีดีชูวีดูวับนั่นเอง โจก็ถึงกับอายมาก และตอนมืดโจก็ปั่นจักรยานมาส่งโยยงชือที่บ้าน โจถามโยยงชือว่าถ้าเขาแพ้ฉลามจะทำยังไง โยยงชือก็บอกแค่ว่าไม่แพ้หรอก วันต่อมาก็เป็นวันที่โจมาแข่งขันกับฉลาม ผลที่ได้ก็คือโจแพ้ไอ้ฉลามไปอย่างเฉียดฉิว แต่โจก็ทำเวลาได้ดีขึ้นมากกว่าเดิมจนโค้ชถึงกับตกใจ โจเดินขึ้นสระว่ายน้ำมาแบบเซ็งๆ ก็มาเจอไอ้ฉลามกับพรรคพวก เดินขบวนถือป้ายโยยงชือรักฉลามมาด้วย โยยงชือก็วิ่งมาตะโกนเรียกโจพร้อมไอติมคนละแท่ง เดินเข้ามาส่งเข้าปากให้โจ แถมยังชมโจอีกว่าเก่ง แล้วก็กอดคอโจเดินออกไป และที่หลังของเธอก็ติดคำว่ารักฉลามไว้ตามสัญญาที่บอกไว้ด้วยทำเอาฉลามถึงกับไปไม่เป็นกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นทั้งสองคนก็พากันมานั่งเล่นที่ริมทะเล โยยงชือก็นั่งวาดรูปโดยให้โจเป็นแบบให้ด้วย พอกำลังจะกลับบ้านโจก็ชวนโยยงชือให้กลับบ้านด้วยกันทุกวันตอนเย็นนะ โยยงชือก็รับปาก อยู่ๆก็มีรถคันนึงวิ่งผ่านมา โยยงชือทำท่าตกใจมากเข้าไปกอดโจไว้เหมือนกำลังหลบใครอยู่ โจมันก็ได้โอกาสรีบกอดกลับทันที วันต่อมาโยยงชือก็หายไปไม่มาเรียนเลย โจที่เป็นห่วงก็มาหาโยยงชือที่บ้าน มาถึงก็เห็นสภาพบ้านเละไม่มีชิ้นดี แม่ของโยยงชือก็นั่งร้องไห้อยู่ และที่บ้านของโยยงชือเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่าพ่อของเธอนั่นเอง พ่อของเธอชอบเมาและทำร้ายข้าวของทำร้ายแม่ เธอกับแม่ก็เลยต้องย้ายหนีมาอยู่ที่นี่ แต่พ่อก็ดันตามมาเจอ สภาพบ้านก็เลยเป็นแบบนี้ และรถคันที่โยยงชือเห็นที่ริมทะเลก็คือรถของพ่อเธอนั่นเอง โยยงชือเงยหน้ามาเจอโจก็ไล่ให้โจกลับไปทั้งน้ำตา โจกลับมาที่บ้านก็ได้แต่นั่งคิดเป็นห่วงโยยงชือ และหลังจากวันนั้นโยยงชือก็ไม่ไปเรียนอีกเลย แถมยังไม่ติดต่อกลับมาหาโจอีกด้วย จนคืนนึงโยยงชือโทรมาหาโจบอกว่าเธอขอโทษที่เธอไล่วันนั้น และก็เล่าเรื่องพ่อของเธอให้โจฟัง และก็บอกลาโจ พอโยยงชือวางสายโจก็รีบปั่นจักรยานฝ่าสายฝนมาที่บ้านโยยงชือทันที แต่ก็ไม่ทันซะแล้วโยยงชือขึ้นรถทัวร์ไปกับแม่แล้ว ปีต่อมาด้วยความที่โจเกลียดการเรียนก็เลยไม่ยอมเรียน แล้วก็ไม่จบม.6 มาเป็นคนคุมร้านเกมซะงั้น จางฟางมาหาโจเล่าเรื่องมหาลัยที่เขาไปสอบเข้า เอารูปสาวๆมหาลัยให้ดูบอกว่าสาวๆเยอะ เขาเลยจะเข้าเรียนที่นี่ จางฟางเลื่อนรูปไปมาจนโจไปเห็นคนคนหนึ่งที่หน้าเหมือนโยยงชือเข้า โจดีใจใหญ่ที่รู้ว่าโยยงชือไปอยู่ที่ไหน โจรีบกลับบ้านมาบอกพ่อกับแม่ทันทีว่าเขาจะเรียนต่อให้จบ และจะไปสอบเข้ามหาลัย พ่อกับแม่ก็ถึงกับงงเลยว่าโจเป็นอะไรของมัน โจเริ่มตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสือยอมตัดสายคอมทิ้ง เก็บหนังสือการ์ตูนทิ้งทั้งหมดรวมถึงแผ่นซีดีชูวีดูวับของเขาด้วย แถมยังมีจางฟางมาคอยติวให้อีก และสุดท้ายโจก็ทำสำเร็จเรียนจบสอบเข้ามหาลัยด้วยโควต้านักกีฬาว่ายน้ำ แล้วก็เข้าเรียนที่เดียวกับโยยงชือได้ มาถึงที่มหาลัยโจมันก้าวแต่ชวนเพื่อนไปนั่งกินร้านที่จางฟางถ่ายติดโยยงชือมา แต่นั่งจนลากงอกโยยงชือก็ไม่โผล่มาสักที จนจะพากันกลับ โจก็หันไปเห็นโยยงชือเดินมากับเพื่อน โจดีใจมากแล้วก็คิดเพ้อไปว่าโยยงชือจะมากระโดดกอดเขา แต่ที่ไหนได้โยยงชือมองไม่เห็นเขาด้วยซ้ำ จนสุดท้ายโจต้องเป็นฝ่ายตะโกนเรียกโยยงชือแทน ทั้งสองคนก็เลยได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง โยยงชือบอกโจว่าถ้าเธอเรียนจบที่นี่เธอจะไปเรียนต่อที่มิลานตามความตั้งใจของเธอ และโจพอได้รู้ว่าโยยงชืออยู่ชมรมเชียร์ มันก็ไม่รอช้ารีบไปสมัครเข้าชมรมเชียร์ทันที โจแสดงให้โยยงชือเห็นว่าเขาอยากอยู่ข้างๆโยยงชือตลอดเวลา จนอยู่ๆโยยงชือก็พูดขึ้นมาว่าเธอมีแฟนแล้ว โจมันก็ถึงกับใจสลายไปเลย ในแว่นเพื่อนโจก็ว่าเขาไปสืบมาแล้ว แฟนของโยยงชือเป็นถึงประธานสภานักเรียนกัปตันทีมฟุตบอลและยังเป็นเดือนมหาลัยอีก แต่จางฟางด้วยความที่รักเพื่อน ก็บอกว่าถ้าโยยงชือยังไม่มีแฟน โจจะมีคู่แข่งเยอะ แต่ถ้ามีแฟนแล้วก็จะมีคู่แข่งแค่คนเดียว โจที่ได้ยินแบบนั้นก็คือสู้ขึ้นมาอีกครั้ง ใน สนามแข่งบอลพ่อหนุ่มเบอร์10คนนี้ก็คือแฟนของโยยงชือนั่นเองช่วงพักโยยงชือก็เดินเข้าไปให้กำลังใจแฟนข้างสนามแบบไม่สนใจสายตาใครเลยโจก็ได้แต่นั่งมองตาปิบๆเจ็บใจจี๊ดๆในห้องเรียนเพื่อนของโยยงชือก็เกิดสนใจโจขึ้นมาโยยงชือก็เลยมาบอกกับโจโจก็งอนโยยงชือไปเลยบอกโยยงชือว่าที่เขาเข้าชมรมเชียร์มาเพราะเขาอยากอยู่ท่ามกลางสาวๆและปีหน้าเขาก็จะเข้าเลือกประธานสภานักเรียนด้วยโยยงชือก็ถึงกับงงในความหัวร้อนของโจระหว่างนั้นเองก็มีหญิงสาวคนนึงร้องเสียงดังและเหมือนกำลังจะแย่งกระเป๋ากับผู้ชายอยู่โยยงชือเห็นก็คิดว่าผู้หญิงโดนทำร้ายก็เลยรีบเข้าไปช่วยโจมันก็เอากับเขาด้วยผู้ชายคนนั้นก็พยายามบอกว่าหญิงสาวเป็นนักต้มตุ๋นแต่ก็ไม่มีใครฟังจนสุดท้ายทั้งคู่โดนเรียกไปที่โรงพักเพราะว่าโดนสงสัยว่าเป็นพวกเดียวกับสาวนักต้มตุ๋นและทั้งคู่ก็โดนขังไว้รอสอบปากคำนักต้มตุ๋นว่าเกี่ยวข้องอะไรกันไหมทั้งคู่ก็นั่งคุยกันผ่านลูกกรงโจถามโยยงฉือว่าเจอกับแฟนได้ยังไงโยยงฉือก็เล่าให้ฟังว่าเธอมาสอบเข้ามหาลัยที่นี่วันแรกเธอกลัวมากไหนจะมีปัญหาเรื่องพ่อเธออีกจนเดินมาชนเข้ากับแฟนของเธอและแฟนเธอก็พูดปลอบไม่ให้เธอกลัวเธอเลยรู้สึกว่าเธอปลอดภัยเวลาอยู่กับแฟนของเธอแถมยังบอกอีกว่าเธอมีเพื่อนไม่เยอะเธออยากจะเป็นเพื่อนกับโจตลอดไปโจที่ได้ยินแบบนั้นก็นั่งฟังน้ำตาไหลและเขาก็ได้แต่ตั้งหน้าตั้งตาทำตัวเองให้ดีขึ้นวางเป้าหมายตัวเองที่จะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำมืออาชีพตัดมาวันเกิดโยยงชือโจโทรหาโยยงชือแต่เธอก็ไม่สบายอยู่และวันนี้ก็มีงานจุดพลุด้วยเธอก็เลยอดไปดูโจด้วยความที่คลั่งรักก็จัดพลุมาเป็นลังมาให้โยยงชือดูถึงหลังห้องเลยวันต่อมาที่ห้องสมุดโจมันก็มานอนหลับอยู่แต่ไม่มีใครเห็นโจตื่นขึ้นมาเพราะเสียงแฟนของโยยงชือยืนคุยกับหญิงอื่นอยู่แถมยังชวนกันไปซานย่าด้วยกันอีกในการแข่งขันฟุตบอลแฟนของโยยงชือก็เล่นพังไม่เป็นท่ายิงเท่าไหร่ก็ไม่เข้าแม้แต่ลูกโทษง่ายๆก็ทำไม่ได้พอถึงเวลาพักแฟนโยยงชือก็เดินเข้ามาหาโยยงชือเพื่อนก็แซวว่าทั้งคู่ถ้าแข่งเสร็จจะไปซันย่าด้วยกันเหรอโจที่ได้ยินแบบนั้นก็โมโหมากพอแฟนโยยงชือเดินออกไปโจก็เข้าไปดึงโยยงชือออกมาคุยด้วยทันทีและบอกโยยงชือว่าแฟนเธอชวนผู้หญิงไปซันย่าไปทั่วเลยแต่โยยงชือก็ไม่เชื่อโกรธแล้วก็เดินหนีโจไปโจที่กำลังโมโหก็เดินดุมๆเข้าไปจะขอลงเล่นบอลด้วยแต่โค้ชก็ไม่ให้เข้าเพราะว่าโจเป็นเชียร์ลีดเดอร์ไม่ใช่ชมรมบอลแฟนโยยงชือก็หันมาเห็นเลยบอกโค้ชว่าให้โจลงเล่นได้เป็นเพื่อนกันทั้งหมดพอลงสนามโจก็เล่นอย่างเซียนเตะเข้าทุกดอกจนพาทีมชนะพอเล่นจบแฟนโยยงชือกำลังจะเดินเข้ามากอดโจด้วยความดีใจแต่ก็โดนโจซัดหน้าเข้าให้จนร่วงลงไปที่พื้นโยยงชือเห็นก็รีบวิ่งเข้ามาดูแฟนทันทีโจก็เดินสวนออกไปแบบไม่พูดไม่จาและหลังจากวันนั้นเขาก็ไม่ได้คุยไม่ได้เจอกันอีกเลยหลายปีต่อมาโจกลายเป็นนักกีฬาว่ายน้ำตัวแทนจังหวัดแล้วแถมตอนนี้เขาก็มีแฟนแล้วด้วยเป็นถึงลูกเศรษฐีและเป้าหมายของเขาคือการได้เป็นแชมป์ของประเทศโจมาเดินกับเพื่อนก็หันไปเจอโยยงชือเดินมากับผู้ชายคนหนึ่งเข้าร้านกาแฟไป โจก็รีบตามเข้าไปดูก็เห็นโยยงชือที่ตอนนี้กลายเป็นนางแบบโฆษณาไปซะแล้ว ทั้งสองคนก็ได้กลับมาเจอกันนั่งคุยกัน โยยงชือไม่ได้ไปเรียนต่อที่มิลานเพราะว่าตอนนี้พ่อเธอป่วยหนัก เธอก็เลยต้องมาดูแลพ่อ โยยงชือก็บ่นว่าเธอต้องไปถ่ายงานหลายที่มาก โจก็เลยอาสาจะเป็นคนขับรถให้ โจตามไปดูโยยงชือถ่ายงานก็รู้สึกว่าโยยงชือดูเหนื่อยกับงานมาก เพราะว่าเหมือนโยยงชือไม่ได้รักงานนี้ เขาก็เลยรวบรวมงานที่รับดีไซเนอร์มาให้โยยงชือดู โยยงชือก็เลยรู้สึกมีไฟอีกครั้ง เอารูปเก่าๆที่เคยออกแบบมานั่งดูก็เจอรูปที่เขาเคยวาดให้โจไว้ด้วย ตัดมาที่โจซ้อมหนักเตรียมพร้อมที่จะแข่งระดับประเทศ โจก็โทรชวนให้โยยงชือมาดูเขาด้วย เพราะเขาอยากให้โยยงชือมาอยู่กับเขาในวันสำคัญ มาถึงวันแข่งเพื่อนตัวแสบ3คนก็มาเชียร์โจด้วย แล้ววันนี้ฝนก็ตกหนักมากเพราะพายุไต้ฝุ่นเข้า โจดูข่าวและเห็นโยยงชือยังไม่มา ก็ไม่สบายใจก็เลยโทรไปหาโยยงชือ หลังจากวางสายระหว่างเตรียมตัวจะแข่ง โจก็เอาแต่คิดถึงคำพูดของโยยงชือตอนที่เขาโทรหา บอกว่าเธอติดฝนอยู่และเสียงก็ตกใจที่น้ำเข้ามาในรถ โจคิดวนไปวนมาอยู่แบบนั้นในหัว พอกรรมการเป่านกหวีดโจก็เกิดเปลี่ยนใจกระทันหัน วิ่งฝ่าฝนออกไปหาโยยงชือด้วยความเป็นห่วง พอเจอโยยงชือกลางทางก็ดีใจที่โยยงชือไม่เป็นอะไร โจเข้าไปกอดเธอแล้วก็บอกว่าเขาเลิกกับแฟนแล้ว เขารักโยยงชือมาตลอดแล้วก็ขอให้โยยงชือเป็นแฟนกับเขา บอกว่าจะไม่มีวันทำให้โยยงชือเสียใจ โยยงชือก็ไม่ตอบอะไรบอกให้กลับไปที่แข่งขันก่อน เผื่อว่าจะยังมีโอกาส ระหว่างที่โยยงชือเดินหันหลังไปด้วยความที่ลมแรงก็ทำให้ป้ายหล่นลงมาจะทับโยยงชือ โจเห็นก็รีบเอาตัวเข้าไปกันไว้จนตัวเองสลบไป ฟื้นขึ้นมาก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว โจบอกว่าเขาขอแค่โยยงชือไม่เป็นอะไรก็พอ โยยงชือที่ได้ยินแบบนั้นก็เข้าไปจูบโจทันที และทั้งสองคนก็จูบกันแบบไม่สนใจสายตาประชาชีในโรงพยาบาลเลยสักนิด และหลังจากนั้นเขาก็ได้คบกันและย้ายมาอยู่ด้วยกัน ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขสองคน วันหนึ่งโยยงชือมายืนดูชุดแต่งงาน และโยยงชือก็ส่งแหวนที่เขาเอามาให้โจใส่ไว้คนละวงตัดมาที่โรงพยาบาลโจมากายภาพจากที่โดนป้ายหล่นทับ หมอบอกโจว่าหลังจากที่ทำกายภาพมาปีกว่า โจกลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้ว แต่จะกลับไปเป็นนักกีฬาอาชีพแบบเดิมคงยาก โจก็ถึงกับเศร้าไปเลยเพราะการเป็นแชมป์ระดับประเทศมันคือความฝันของเขา โจต้องกลายมาเป็นแค่คนแจกใบปลิวชวนให้คนไปใช้บริการสระว่ายน้ำ บอกคนอื่นว่าเป็นนักว่ายน้ำมืออาชีพก็ไม่มีใครเชื่อ แถมค่าห้องโยยงชือก็ต้องเป็นคนจ่าย เพราะว่าโจยังมีหน้าที่การงานที่ไม่มั่นคง เป็นแค่โค้ชสอนว่ายน้ำไปวันๆ โจเอาแต่นั่งหางานแล้วหางานอีก โยยงฉือพาโจมาที่ร้านเสื้อผ้าในห้างร้านหนึ่ง และบังคับให้โจเข้าไปลอง โจก็ไม่อยากเข้าไปลองเพราะว่าราคามันแพง แต่สุดท้ายพอโจเห็นลายเสื้อก็ต้องยิ้มออก เพราะว่าเป็นรูปที่โยยงฉือเคยวาดให้เขานั่นเอง โยยงฉือบอกว่าเป็นผลงานชิ้นแรกของเธอที่ผลิตออกมาเยอะมาก โจเลยบอกว่าเขาจะซื้อไว้แพงแค่ไหนก็จะซื้อ แต่โยยงฉือบอกว่าไม่เป็นไรเขาให้เป็นของขวัญ อยู่ๆโยยงฉือก็ตัดสินใจบอกว่าบริษัทดีไซเนอร์ของเธอจะส่งเธอไปเรียนต่อที่มิลาน2 ปี โจที่เห็นว่าเป็นความฝันของโยยงชือก็เลยไม่ขัดและสนับสนุนให้ไปแม้ในใจจะไม่อยากให้ไปก็ตามตัดมาที่เพื่อนๆนัดมาสังสรรค์กันเพื่อนในกลุ่มก็เริ่มได้ดีกันไปหมดแล้วจางฟางก็เปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองเพื่อนอีกคนก็กำลังจะแต่งงานโจรู้สึกว่าตอนนี้เขาด้อยค่ามากและด้วยความที่เมาก็พูดใส่เพื่อนไปแบบแรงๆไม่สนใจใครจนโยยงชือต้องรีบพากลับบ้านตัดมาที่งานศพของพ่อโยยงชือโจก็คอยอยู่เคียงข้างโยยงชือตลอดเวลาเพื่อนโจก็มาร่วมงานด้วยโจก็ขอโทษเพื่อนที่พูดไม่ดีใส่วันนั้นพอโจอยู่กับจางฟางแค่2คนจางฟางก็บอกให้โจเล่ามาว่าช่วงนี้เป็นอะไรโจก็ตัดพ้อชีวิตตัวเองบอกว่าเขากลัวว่าวันหนึ่งเขาจะคิดเสียใจที่ได้กลับมาเจอกับโยยงฉืออีกครั้งและทำให้เขาเป็นแบบนี้ทันใดนั้นเองโยยงฉือก็มาได้ยินเข้าโยยงฉือเสียใจมากที่โจคิดแบบนั้นโจก็พยายามบอกว่าเขาแค่กลัวว่าเขาจะคิดเขายังไม่ได้คิดเขาขอโทษที่พูดออกไปแบบนั้นโยยงฉือก็เสียใจหนักมากร้องไห้โฮบอกว่าเขารู้สึกขาดความปลอดภัยมาตั้งแต่เด็กจนเขามาเจอกับโจและโจบอกกับเขาว่าจะไม่มีวันทำให้เขาเสียใจทุกครั้งที่เขาต้องเจอกับอะไรแย่ๆเขาไม่เคยคิดสั่นคลอนเลยสักครั้งเพราะเขาคิดว่าโจคือคนที่ใช่แต่วันนี้เขากลับได้ยินโจพูดว่าเสียใจกับตัวเองและหลังจากวันนั้นโจก็มาตามง้อโยยงชือแต่โยยงชือก็ยังโกรธอยู่และเขาก็บอกกับโจว่าเขาตัดสินใจจะไปมิลานแล้วโจก็ว่าให้โยยงชือไปได้เลยลงโทษที่เขาพูดไม่ดีก็ได้และเขาจะไปหาโยยงชือบ่อยๆโจจับไปที่มือโยยงชือก็เห็นว่าโยยงชือถอดแหวนออกแล้วโจถึงกับน้ำตาไหลขอโทษโยยงชือใหญ่ขอให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่โยยงชือก็ไม่ยอมแล้วแล้วก็บอกลาโจไปหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วโจเหมือนคนไร้วิญญาณใช้ชีวิตอยู่คนเดียวและเขาก็สอบเอาใบวิชาชีพเพื่อที่จะเข้าเป็นครูสอนว่ายน้ำที่โรงเรียนแบบที่โยยงชือแนะนำไว้กลับมาปัจจุบันซองจดหมายที่โยยงชือส่งให้โจก็คือการ์ดแต่งงานนั่นเองโจถือการ์ดแต่งงานมาหาเพื่อนๆจางฟางก็บอกว่าโจไม่ไปก็ไม่มีใครไปทั้งนั้นและก็พากันสังสรรค์ลบล้างความเศร้าของโจเช้าวันต่อมาโจก็เอาตลับแหวนมานั่งดูก็เห็นกระดาษที่โยยงชือพับไว้เป็นรูปหัวใจเขียนข้อความไว้ว่าคนที่รักคุณมากโจอ่านก็ถึงกับร้องไห้ออกมาแล้วก็รีบไปปลุกเพื่อนๆให้ไปงานแต่งงานด้วยกันตัดมาที่งานแต่งเพื่อนๆโจก็เข้าไปเคลียร์เพื่อนเจ้าสาวออกจากห้องให้หมดโจก็เข้าไปหาโยยงชือแล้วก็พูดความในใจทั้งหมดกับโยยงชือและลึกถึงเรื่องราวเก่าๆของเขากับโยยงชือที่ได้เจอกันมาตั้งแต่สมัยเรียนโจว่าถ้าเขาโตไวกว่านี้เขาก็คงไม่ต้องมาเสียโยยงชือไปและโจก็บอกลาโยยงชือด้วยดีสุดท้ายโจก็ได้แต่ยืนมองโยยงชือเข้าไปที่แต่งงานกับเจ้าบ่าวก่อนจะเดินออกจากงานไปแบบเศร้าๆจบลงไปแล้วสำหรับ My Love เป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย